เป็นจังไดรอบนี้พี่น้อง ยอดตีงบ่ โอ้ยไปแล้วพี่น้องโอ้ โอ้ยมันงัดบ่ทันพี่น้องเอ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับพามารุ่นป่าอยู่คีรีมาศ Sukhothai พี่น้องยอกระเดืองคือเก่าครับผมนำกระลดลงไปแล้วพี่น้อง เป็นยังไงล่ะมันนี่เงียบๆเลย ไปเป็นยังไง นำน้อยๆ
โอ้ มาแล้ว มาแล้ว มามันมันมันบาทแรก
น้อยๆโอ้ปลากระเงี้ยพี่น้องเลย ไปตัวหนึ่งโอ้หันนี่ บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ คือฝนติดตกเนี่ย นอนมาเลย
<laughs>
ปลามันผ่าฝนหมดเลยพี่น้องเลย
ฟ้ารอฝน
ไปอยากได้ย่อกระทักเข้ามาได้พี่น้องเด้ออยากได้ย่อดำย่อขาวกระโปรงยกย่อครับกองแกงอลูมิเนียมกระทักเข้ามาได้ครับจะเป็นพี่น้องทั้งสปปลาวครับ อยากได้ย่อไปยกฟังผลกระทักเข้ามาได้ครับมีบริการจัดส่งคือกันครับผม
อุ้ย เอานอนมาอีกแล้ว <laughs>
แต่ตัวพี่น้องย่อกระเดื่องนะครับผม อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อหมองนี้พี่น้อง หมูจะสิไปหมองใดคือกันครับตอนนี้
มาแล้วหนึ่งตัว นี่หัวเสียบอยู่นี่สั่นสะเทือนไปทั้งยอ <laughs> คิดว่ามาหลายตัว
กระลุ่นนี่นี่ว่า ในย่อสิมีพี่น้อง
คิดว่า คิดว่าจะมาเป็นฝูงว่ะ
อืม
ยอสั่นสะเทือนดึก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  มาแล้วหนึ่งตัว นั่น โอ้ปลาคุยลามตัวโตด้วย ขยงขยง
อืม
โอ้โดดไปแล้วนึง เหลือบ่ มันเหลืออยู่
อ๋อได้ปลามาแล้ว
โอ้ยปลาโอน
ปลาโอนครับ ปลาสอยมันอยู่เห็นไหม
มันอยู่ปลายนู่นพอดีอะ
ว่าได้ยกว่าได้หยังนะพี่น้องช่วงนี้ สิหาปลาใจสดๆแล้วที่สิหายากอยู่ครับ ก็ได้ย้ายไปกินนี่ละ
โอ้ไปแล้ว ไปแล้ว
อืม อืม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 อื
โอ
ม้
ห้าตัว
นึกว่าสิไปนึกว่าสิมีตัวเดียว อ่าตัวพี่น้องรอบนี้ นี่สิบศอกสองเซนครึ่งครับพี่น้อง พัดปลาตัวงามครับ
อ้าว ไปเก่งหน่อย
ปลา น้อย ไว้ มาแล้วหนึ่งตัว บ่มีหมูครบพี่น้อง ปลาตัวเดียว
เปิดพุงประกอบ
โอ้ไปแล้ว
อืม
ยังเหลืออยู่พี่น้องใช่อยู่ครับยังเหลืออยู่
ตัวโตไปเลยอะ
อืมตัวใหญ่ซ้ำ ก็สิพอแต่ละตัวก็ยังไปอีกครับผม โอ้มาอีกแล้วพี่น้อง
อุ้ยสองตัวเลย
โอ้สองตัวพี่น้อง
เฮ้ยมาได้ไงอ่ะ
โอ้ปลาเสี่ยมตัวงามครับ
นู่นปลาขยงอีกตัวนึง
อ๋อไอปลากระดาม
อะไรเหรอ พี่ว่าปลาขยง
ทอดพริกไทยพี่น้อง มาคูเลย โอ้โห
โอ้โห
อ๋อ เป็นปลาปาก ปลาขาวหน่อย ปลาหน่อยบ่ขึ้นหัวเลยพี่น้องมันนี่ เงียบคักเลย ฟุบโอ้ยปลากระแง่พี่น้อง น้ำขึ้นมาอีกทีเนาะส่วนคำเนี่ย <laughs> ไปเลยครับปลากระแง่หัวเสียพี่น้อง ครับยำคำกระสีออกมาคนเดียวพี่น้อง เก็บครับเก็บปลาก่อน โอ้ยปลาอีกาเอ็ด ปลากระมังพี่น้อง ใส่โดดไปแล้วบางหันครับ สามตัวไปดอกน้ำก็เริ่มแห้งขึ้นแห้งขึ้นแล้วครับตอนนี้ ขอจะฟูพี่น้องน้ำไม่แห้งนี่ครับ มีโดดมีหยังบ่ มีจีรี ตึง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 โอ้ยไม่แล้ว โอ้ย อ่าพี่น้อง ปลานางสองตัวครับ นะ โอ้ยเก็บเก็บเก็บครับพี่น้อง เป็นจังไดรอบนี้พี่น้อง ยอดตีงบ่ โอ้ยไปแล้วพี่น้องโอ้ โอ้ยมันงัดบ่ทันพี่น้องเอ้ยสามตัวไปสองตัวครับรอบนี้ ตัวยังไงงามๆครับผม โดดบ่ โดดบ่รอบนี้มีบ่ตึงตึงแล้ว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 ตึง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 ตัวตัวตัวหนึ่งตัว อ่า ตัวเดียวก็ยังไข่ครับเด็กคางงัดอยู่ครับ ปลาไงมันกับมันบ้วนอยู่ข้างๆย่อยพี่น้องท่านบกเขาครับ เป็นปลาสอยก็ได้ครับ พอเป็นฝูงบ่ ปลาปากหน่อย ไปไปไปตัวหน่อยครับ มาอีกแล้ว แนวแสบพี่น้อง นี่ ของแสบครับวันนี้ ทอดกระเทียมพริกไทยครับผม ปลาเสี่ยม ขางัดตัวหนึ่งครับ ตึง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 แล้วตึงแล้วครับตึงแล้ว จักโตโอ้โห ปลาสอยพี่น้อง ตัวใหญ่นึงอ่ะ อ่ะบวนมาแล้วเขาย่อบ่ เขาบ่ ตัวหนึ่งเลยพี่น้อง ตัวเดียวนี่แหละ ปลากระแง่งครับผม มืดมากแล้วพี่น้อง โอ้ยปลาปากหน่อย ผลงานพี่น้อง แต่มันมาตอนแรกครับผม ปลาก็พอได้พี่น้องปลาโอนี่นะครับผมโม่ยุ่งยุ่งหลายพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในใจให้ครับโชคดีทุกผู้ทุกคนครับผม